ต้นอันนี้บ่มีใบ
อ่ะ อ่า
แหล่งท่องเที่ยวของ
มันเป็นต้นน้ำซีเด้อมันเป็นต้นไหน
ท้องถิ่น
อืม
เล่นน้ำยามสงกรานต์
เออเอาไหมเอาไหม
ติดต่อเออ
ครับเป็นแหล่งท่องเที่ยวชุมชน
เอาไหม
ในชุมชน
อันนี้คือ
ระดับ
อันนี้คือ
ตำบล
บริเวณที่อยู่ตอนนี้นะคะ เป็น ต้นน้ำชีนะคะ
น้ำซีที่มันไหลผ่านอืม
อีหลีแล้ว ตัวต้นน้ำอีหลีเนี่ยมันอยู่เขาทั้งคุณนะคะ ซึ่งขึ้นไปนี่ เห็นไทบ้านเพิ่นเล่าว่าข้างบนน่ะ จะมีแอ่งน้ำเลย มีน้ำลอดมาน้ำภูเขานะคะจังไหลลงมาตรงตรงห้องนี่นะคะ
อืม อืมที่เนาะ
เป็นต้นน้ำชีนะคะ
ที่เขาเห็นผ่านไปทางขอนแก่นทางสารคามแมันบ่
ภู ที่เฮาแม่นไปทั้งขอนแก่นทั้งสารคามนะคะ
อ่าต้นน้ำชีอยู่ตรงนี้แหละครับ
ค่ะ
อยู่ชัยภูมิ
อยู่ชัยภูมิอยู่บ้านลนนะคะ
บ้านโลนบ้านโลน
อยู่บ้านลนอยู่ชัยภูมิน่าจะขึ้นกับหนองบัวแดงเนาะตรงนี้เนาะ
หนองบัวแดงอ่าอ่าต้นน้ำชี
ซึ่งภูเขาที่อยู่ทางทิศ ทิศทางนาสิทางทิศตะวันออกนะคะ สิเป็นภูเขาที่ติดกระทุ่งกระมังว่าสั่นนะคะติดกระทุ่งกระมังเขตอนุรักษ์พันธุ์สัตว์ป่าภูเขียวนะคะ
อืม
ส่วนอีกทิศหนึ่งถ้าข้ามภูเขาหน่วยนี้ไปนะคะ เป็นทางเพชรบูรณ์ละ
อืมอืม
เป็นช่วงของน้ำหนาว
ครับ
ค่ะ อุดมสมบูรณ์ ค่ะ เป็นที่เที่ยวของไทบ้านนะคะ เป็นที่เที่ยวชุมชนนะคะ เอามาเบิ่งกันดอกไม้งามๆ
อันต้นน้ำซีคือคือต้นไส้บ่ครับ
เป็นไงลุง
<laughs>
คนคน
มันใบไหนต้นน้ำซี
คนคนละอย่างกันนะลุงนะอ่ะอันนี้ต้นไส้
อะไร ไม่สนใจ
อันนี้ต้นน้ำซี่
มันเป็นต้นน้ำซี
ต้นน้ำซี่มันสิบ่มีใบบ่มีหากอะ
เออ กดเปิดในข้างล่างน่ะ ปิดข้างบน
เอ็กเจอร์ลูกกลางน้ำเด้อ
เราสิขี่รถลงไปพุ่น
อืม
เพิ่นก็
งามงามงาม
เข้าใจเฮ็ดสวยงามเนาะเป็นให้ไทบ้านได้พักผ่อน บ่ต้องไปไกลจากบ้าน
แน่แน่
ปาดแม่งกับเบี้ย ผีเสื้อนะคะ หลาย เออ ทั้งนี้รถสามารถผ่านลงไปได้นะคะเออ ตอนนี้ลุงแล้วกำลังสิเอารถเราไป adventure
อืม
นะ ห้าหนึ่งเจ็ด ลุยน้ำ ไปเห็นแล้วแน่เรายังมักเอารถแล้วลุย
<laughs> adventure โอ้ผีเสื้อ ผีเสื้อหลายๆที่
เขาถามไปถึงที่ ไหนคะลูกไหน